จากคลิปที่แล้วนะคะ พี่อ้อยพาเพื่อนๆกลับไปย้อนวันวานกลับไปหาหลักฐานสิ่งที่เราเคยทำได้ สิ่งที่เราเคยประสบความสำเร็จมา ซึ่งเอาจริงๆ เราสำเร็จมาแทบนับครั้งไม่ถ้วน กลับไปหาหลักฐานเพื่อตอกย้ำเพื่อ confirm ว่าสิ่งนี้เราทำได้เราสำเร็จมาแล้ว แล้วก็มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงๆกับเราแบบนี้ค่ะ จะทำให้ฐานใจฐานความรู้สึกของเราอ่ะมันแน่นขึ้น ทีนี้นะคะพี่อ้อยจะพาเพื่อนๆมาที่อนาคต มาที่การสั่งจิตโปรแกรมจิตของเราว่า ถ้าสิ่งที่เราโปรแกรมไว้อ่ะมันเกิดขึ้นแล้ว เราจะรู้สึกอย่างไร ให้เพื่อนๆไปใช้จินตนาการให้สุดเลยนะคะ เห็นภาพรู้สึกจินตนาการล่วงหน้าเลยนะคะว่าถ้าเราสำเร็จแล้วอ่ะเราจะตื่นเต้นเราจะดีใจจะร้องไห้แบบไหนอะไรยังไงแบบนี้ไปเห็นภาพว่าพ่อแม่จะตื่นเต้นดีใจกับเราแค่ไหนขนาดไหน ไปเห็นภาพคนที่เรารักแฟนเราลูกเราคนในครอบครัว หรือเพื่อนๆหรือญาติพี่น้องอะค่ะตอนที่เราประสบความสำเร็จอะเขาจะดีใจยังไงแล้วเราจะทำสีหน้าแววตา เราจะรู้สึกยังไง เราจะร้องไห้แบบไหน เราจะดีใจชัยโยท่าไหนอะไรแบบยังไงแบบนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆไปใช้จินตนาการเห็นภาพแล้วก็รู้สึก เสร็จแล้วก็ทำท่าทางด้วยค่ะทำท่าทางดีใจทำท่าทางให้ตรงกับภาพนั้นนะคะ เมื่อเข้มข้นมากพอนะคะ มันก็จะมีเหตุการณ์มีหนทางสถานการณ์มีหลักฐานเกิดขึ้นกับเราค่ะ